ครูไอ้รัน
โอ้โหพระองค์พระองค์
มานี่
เรียกเรียกไอ้ลันเลยก็ได้ไม่ต้องเรียกครูหรอก
ก็เป็นครูก็ต้องเรียกครู
โอ้โห
รับบทเป็นไอ้รันก็ต้องเรียกไอ้รัน
ตอนอยู่ในเวที
นั่น ครับ
มึงเคารพกู มึงละไหว้กูมึงกราบกูมึงเรียกกูครูเออ
ภาคแทนเขาภาคแทนเป็นทศกัณฐ์
มึงพากแทนแทนใคร
ภาค ภาคเป็นทศกัณฐ์ภาคแทนท่านผอ
อ๋อคุณ
ปกติท่านผอภาคตัวนี้
ไอ้พอนะ
เฮ้ยไปเรียกเขาไอ้ได้ยังไงเล่าเขาเป็นท่านต้องเรียกท่าน
อะไร อ่ะ ก็มึงยังเรียกกูไอ้เลยอ่ะ
ก็ก็ครูรับบทเป็นเป็นเป็นบ่าวฉันน่ะเป็นบ่าวฉันรับบทเป็นทศกัณฐ์
อ่า อ๋อมึงรับบทเป็นทศกัณฐ์
ใช่
อ๋อดีต่อไปมึงก็ไม่ต้องไหว้กูละ
เอาในเรื่องเอาในเรื่อง
ในเรื่องอะ
นี่ครูแก่ขนาดนี้เลยยังออกมาเล่นอีกเหรอ
ทำไมอะ
ไม่มีคนอื่นอีกเหรอไม่มีเด็กๆมั้งเหรอ
<laughs> กูทีแรกกูไม่ได้เล่นหรอก
ทำไมอ่ะ
กูโดนไอ้ผอมาบังคับ
ไอ้อีกแล้วต้องเรียกท่านท่าน
อ่ะเออกูโดนท่านมันบังคับ
นี่
อะไร
ตกลงเป็นใคร
ใคร
แกน่ะเป็นใคร
ก็ยังไม่รู้ตัวเองเลยตัวเองเป็นใครวะ
ไม่รู้ได้ยังไงอยู่
อ๋อ หม่อมฉันพระองค์ไม่เคยเห็นหม่อมฉันเลยพะยะค่ะ
คุณคุณหน้า
หม่อมฉันเคยเป็นเอ่อข้าคนสนิทของเจ้าคุณพิเภกพะยะค่ะ
เอ็งเป็นคนสนิทของเจ้าคุณพิเภก
อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ท่านพิเภกตัวขนาดเนี้ยพะยะค่ะ
อยู่กันมาตั้งแต่แรกๆเลยเหรอ
ไม่ใช่เพราะเจ้าคุณพิเภกนอนพะยะค่ะตัวท่านเลยขนาดนี้
นี่สรุปมึงอยู่ฝ่ายไหนแน่
อยู่ฝ่าย ใครให้เงินเดือนผมผมก็อยู่ฝ่ายนั้นนะพะยะค่ะ
กูให้เงินเดือน
<laughs> โอ้ ให้เงินให้เงินเดือน
นี่ เออ
มึงก็ยังเล่นโขนเหมือนกูอ่ะ
เอาเอาในเรื่องนี้
อะ
เอ็งรู้ไหมวันนี้เนี่ย
ทำไม
ที่ คุยกับทศกัณฐ์มาคุยกับผมทำไม
คุยกับใครนะ
ทศกัณฐ์ผมเป็นคนภาค คุยกับตัวนู้นตัวนู้น
นี่นี่มึงขึ้นมานี่เหอะมึงขึ้นมานี่
ครับผม
มึงขึ้นมาบนนี้
ขึ้นไม่ได้ไม่มีบันได
คอกูปวดหมดแล้ว
คุยกับตัวนู้น
ตัวไหน
นี่ทศกัณฐ์เนี่ย
ตัว
ยืนยอดแหลมๆเนี่ย
โอ้โหนี่ไอ้นี่ก็ยอดแหลมสองตัวเลย
เอาตัวที่ยืนตัวที่ยืน
อ๋อตัวที่ยืนตัวเนี้ยเหรอ
ใช่
ได้โปรดพะยะค่ะ
ว่ายังไง
เอ่อท้าวเวสสุวรรณใช่ไหม
ท้าวเวสสุวรรณที่ไหนนะเขาตัวสีขาว
อ๋อ
นี่ทศกัณฐ์ตัวสีเขียว
อ๋อ
มีสิบหน้ายี่สิบมือ
ทศกัณฐ์ที่เป็นประธานาธิบดีศรีลังกา
ประธานธิบดีเนี่ยคนละคนแล้ว
ฮะ
ไปจำมาสับสน นี่ตกลงอยู่ฝ่ายนี้ใช่ไหมฝ่ายลงกาใช่ไหม
ฮะ ฝ่ายลงกาพะยะนี่หน้าหน้าหน้าดูหน้าดูหน้า
หน้าหน้าอะไร
ถ้า ถ้ามองไม่ชัดกรุณาใส่แว่นพะยะค่ะ
อ๋อเป็นพวกยักษ์นี่
พวกยักษ์
ใส่หน้ายักษ์
หน้ายักษ์
หน้าบนหน้ายักษ์หน้าล่างหน้าย่น
นะ เออ หกหกสิบแล้วมันก็ต้องมีบ้างพะยะค่ะ จะให้ตึงตลอดมันก็ไม่ใช่พะยะค่ะ
นี่
พะยะค่ะ
เอ็งรู้ไหมว่าวันนี้ใครยกกองทัพมาเนี่ยใครยกมาทำไม
โอ้โถทำไมจะไม่รู้
ยกมาทำไม
คนดูท่านยังรู้เลยว่าพระองค์ยกกองทัพมาจะเอาหอกเนี่ยมาฆ่าพระรามพระลักษณ์ใช่ไหมพะยะค่ะ
โธ่ไอเซอร์
ใคร
พระรามพระลักษณ์เนี่ย
นี่มึงด่ากูอีกแล้วนะ
เอาไปตามบทเอาไปตามบทตามเรื่องเรียกเขาออกมาให้รางวัลเนี่ย
อะ ให้รางวัลที่ไหนอะ
ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่กาวเดินเงี้ย
เขาเอาโทรศัพท์มาให้หรือเปล่า
อ่า พอเขาเดินทีคนดูก็
แหมแกก็ช่างช่างไปทำท่าทำทางเขา
อ่ะ
นี่พระรามพระลักษณ์เนี่ยกูจะยกกองทัพกูจะฆ่าอะไรก็ได้มันไม่ได้มีฤทธาอาญาสิทธิ์อะไร
พะยะค่ะ อ่า พะยะค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยที่กู
อ้าวแล้วแล้วแล้วพระองค์ยกมาทำไม
วันนี้นี่กูตั้งใจจะมาฆ่าไอ้พิเภก
เจ้าคุณพิเภกนะ
ไอ้น้องทรยศ
ที่เป็นเป็นน้องพระองค์ใช่ไหม
ใช่มันเป็นน้องกู
ทำไมพระองค์ถึงอกตัญญูขนาดนี้
กูอกตัญญูได้ยังไง
ก็ไปฆ่าน้องอ่ะมันก็เนรคุณอกตัญไอ้กูพูดถูกไหมวะ
กูจะไปเนรคุณนี่กูเป็นพี่มัน
อ๋อเอ้า
มันที่เนรคุณกู
ทำไมอ่ะ
มันมีความลับอะไรเกี่ยวกับพวกยักษ์มันเที่ยวบอกกองทัพพระพลาหมด
เนี่ย <laughs> อย่างเงี้ยเขาสอหรือว่าสองมาตรฐาน
ทำไมสองมาตรฐานยังไง
พระองค์เป็นพี่ใช่ไหม
ใช่
จะฆ่าน้อง
ใช่มันเป็นน้อง
เนรคุณไม่ได้
ไม่ได้
อกตัญญูก็ไม่ได้
ไม่ได้
แต่ถ้าเจ้าคุณพิเภกไปจากพระองค์
เออ
เนรคุณ
เนรคุณดิมันอกตัญญูเนรคุณไม่รู้จักบุญคุณ
โอ้ยเผด็จการ เผด็จการความคิด
มันจะเผด็จการได้ยังไง
เออทำไมทำไมมัน
หรือมึงจะออกไปอีกคนหนึ่ง
อ่ะถ้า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 ผมฉันออกไปอ่ะ
เออฮะ
ถ้าผมฉันออกไป
มึงก็เนรคุณเหมือนกัน มันยังไงเรา
ขอโทษ
ครับผม
ไอ้ครูเป๊ก กูเป็นคนไม่อาฆาตไกลแต่ครูจำแม่น ไอ้ลูกศิษย์เนรคุณด่าครู
ไม่ได้ด่าเลยนี่
ไอ้ผอนั่งยิ้ม
พอสั่งมาทั้งนั้นเลยที่ฉันพูดนี่พูดตามพอสั่ง
เออมึง มึงเล่นกันเป็นทีม พยักพยักค่ะ
นี่ วันนี้กูตั้งใจจะฆ่าไอ้พิเภกให้มันตาย
อ่า อ่า
มันจะได้ไม่มีใครไปบอกความลับเกี่ยวกับพวกยักษ์
พระองค์
ว่ายังไง
ก่อนที่จะใช้หอกฆ่าเจ้าคุณพิเภกอ่ะ
เออมันยังไง
ขอหม่อมฉันยืมหน่อยได้ไหม
หอกเนี่ยเหรอ
พยักค่ะ
มันจะยืมไปทำอะไร
หอกกายสิทธิ์ใช่ไหม
หอกกายสิทธิ์ฤทธามากมาย
หม่อมฉัน
โดนนิดเดียวตาย
หม่อมฉันยืมหน่อย
เอาไปทำอะไร
เอาไปปาลูกโป่ง
บ้า หอกเขาศักดิ์สิทธิ์จะไปปาลูกโป่งได้ยังไงเรา
หม่อมฉันอยากได้ตุ๊กตาตัวใหญ่
โอ้โห
นี่
ไปปาเอายี่สิบสามสิบเนี่ย
ปากาชาติปีนี้
เป็นยังไง
ได้สองร้อยสี่สิบ
ได้ได้บี้เลี้ยงเหรอ
อ่า
สองร้อยสี่สิบ
อ่า
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ปาลูกโป่งไปเก้าร้อยแล้ว
โอ้โห
อ่า
ช่วยชาติเขาบอกว่ากาชาติช่วยเราเราช่วยกาชาติ
ช่วย ฮะเราช่วยกาชาติ
ใช่
เลือดกูก็ช่วยไปเยอะแล้ว
น่าเดี๋ยวได้เดี๋ยวก็ได้คืนเดี๋ยวได้คืน
อ่ะอ่ะพระองค์พระองค์จะให้ผมฉันทำอะไรบ้างคะ
อ่ะอ่ะอย่างงี้ ไหนๆเองบอกว่าเองเป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยงเคยอยู่กับไอ้พี่เพก
พระยาค่ะ เจ้าคุณพิเภก
มึงไม่ต้องไปเรียกมันเจ้าคงเจ้าคุณเรียกมันไอ้พี่เพก
เจ้าคุณพิเภก
ไอ้พี่เพก
ไอ้ไอ้ไอ้ห่า
อะไรอ่ะก็
ก็ผมจะเรียกอย่างเนี้ย
ฮะ เรียกได้ยังไงเราอยู่อยู่อยู่กับใครตกลงอยู่กับใครเนี่ย
ก็อยู่กับพระองค์อะ
มึงเรียกไอ้พี่เพก
ความรู้สึกในใจลึกๆมันยังมีก็จะเออไอ้เจ้าคุณพิเภกไอ้เจ้าคุณไอ้ไอ้เจ้าคุณพิเภก
เอ๊ะมันยังไงตกลงอยู่ข้างใครแน่เนี่ย
อยู่ข้างพระองค์อะพะยะค่ะ
เออถ้าอย่างนั้นดีเลย
อ่า
เอ็งออกไปเรียกไอ้พี่เพกให้มันออกมา
อ่าพี่
ให้มันออกมาหน้าทัพ
ทำไมต้องให้หม่อมฉันไปเรียก
อ้าวเพราะเอ็งบอกว่าเอ็งเป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยง
ก็หม่อมฉันไม่ ปะพี่พี่พี่
ฮะ
พี่
เรียกใครเรียกใคร
ช่วยไปเรียกพี่เพกหน่อยดิ
พี่เขาจะไม่รู้จักได้ยังไงแล้วก็เอ็งรู้จักคุ้นเคยกับเขา
ก็เขาก็เห็นพี่เพกนั่งอยู่นู่นน่ะ
แต่เขาไม่รู้จักเขานะเขารู้จักเองพี่เพกรู้จักเอง
อ๋อเออใช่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 
เออเอ็งไปออกไปเรียกมาพอมันออกมาแล้วได้ทีนะ
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
ข้าจะเอาหอกเนี่ยพุ่งสังหารมาเลย
โอ้โห โหดเร็วดี โอ
ว่าใครคนเร็วดี้
ยขอโทษเธอพระองค์
ว่ายังไง
อยู่ปราจีนบุรีเปล่า
เปล่าไม่ได้อยู่ปราจีนอยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพนะ
เออ
เอออ่ะงั้นพระองค์
ทำไม
เรื่องนี้เดี๋ยวผมฉันจัดการเอง
ทำไม เออดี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 ข้าจะคอยตรงนี้
อ่า ขอให้พระองค์เชิญเสด็จพระราชดำเนินยุรยาตรา
แหม
ทางสถลมาศ
โอ้โห
ไปทรงประทับ
เอานะเอานะเดี๋ยวรอตรงนี้
อ่ะ
เรียนเรียนราชาศัพท์มาจากไหนเนี่ยถามจริง
อ่าขอพระองค์ไปทรงประทับตรงนู้นก่อน
เออไปไปจัด
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วง
เออจัดการที่เรียบร้อย
ปีพาดปีพาด มึงเบาๆหน่อยมึงเบาๆหน่อย เดี๋ยวกูเรียกเขาไม่ได้ยิน
มึงกับใคร
มึงมึงมึง กับไอ้เตี้ยเนี่ย
เตี้ยได้ยังไงเขาเขาเตี้ยที่ไหนแล้วเขา อ่ะเบาๆก็เบาๆอ่ะ
มึงจะตีทำส้นตีนอะไรดังๆเบาๆดิ
ก็เขาตีคลอไงคลอ
มึงไม่ต้องมาเสือก ท่านเจ้าคุณวิเภก ท่านเจ้าคุณวิเภกจำได้ไหม จำได้ไหม มา นี่
มายัง
เดี๋ยวกำลังมากำลังมา
อ๋อ
ท่านเจ้าคุณวิเภก
เออ
ท่านเจ้าคุณวิเภก
เดี๋ยว
ท่านเจ้าคุณวิเภก มา นี่ ท่านเจ้าคุณ
ครูอจรัน
ครับผม
มานี่นี่
ครับ
ไหนมานี่
ครับ
เรียกหรือยัง
เรียกแล้ว
เมื่อกี้เรียกแล้วเหรอ
กำลังจะออกมาแล้วพระองค์ไม่น่าเรียกกระหม่อมฉันเลยอ่ะ
ไหนไหนขอดูท่าเรียกหน่อยสิว่าเรียกไงตะกี้ทำท่ายังไง
ก็นี่ไง มาท่านเจ้าคุณวิเภก
ไอ้ท่าแรกไอ้ท่าแรกไอ้ท่ากระดุกกระดุกอ่ะ
มาอ๋อท่าท่าเนี้ย
มา อ่ะท่านี้ตึ๊บตึ๊บ นี่นี่ท่าอะไร
อ๋อ
ท่าเรียกเหรอ
ถ้าเรียกถ้าเรียก
เอ๊ะมึงทำท่าอะไรแปลกๆอ๋อแล้วเมื่อกี้เรียกยังไง
ถ้าพร้อมที่จะเรียก อ่า มา
เออ
มา
เออ
อ่า
นี่
ฮะ
อยากเอาหอกแทงสักทีหนึ่ง
ก็
ไอตอนมาเนี่ยมึงโบกมา
ก็มา
เมื่อกี้ไอตอนนี้มึงโบกไป
หม่อมฉันเบรกไม่อยู่รถ
แล้วใครก็จะออกมา
แล้วทำไมแล้วไม่
ไม่ได้เรื่องเลย ลุงเรียกเองไปยืนข้างหลังนู่น
เอ้ยทำไมพระองค์ตีต่ำจังวะ
ไม่กล้าตีสูงหรอกใครจะใครจะกล้าตีคนชรา ไปเดี๋ยวเรียกเอง
เอาเชิญเชิญ เอาเชิญเชิญเชิญพระยาค่ะเชิญพระยาค่ะ
พระศรีอนุชา ออกมาหาพี่หน่อยเถอะนะ พี่น่ะคิดถึงเจ้า ใจหรือแทบจะขาด เราน่ะมันเป็นพี่กันน้องกันตัดกันก็ไม่ตายขายกันก็ไม่ขาด ออกมาหาพี่หน่อยเถอะนะพระศรีอนุชา ออกมาเถิดนะ ออกมาหน่อยสินะ ออกมาเถิดนะ ออกมาสินะ ออกมานะ ฮึบ
อ้ายอ้าย
ไอ้ครูรัน มึงร้องทำไม เสียเรื่องหมดเลย อ้อเป็นไรละ อุ้ย
ไม่ร้องได้ไงพะยะค่ะ
ร้องทำไม
ไม่ดูด
ไม่มีดูดด้วยเหรอ
พะยะค่ะ
ไม่ลอยบ้าแล้วมาดูด
ไม่ มันมันมีมันมีวงจรมันมีไฟ
มึงร้องเสียเรื่องหมดเลยเมื่อกี้มันจะออกมาอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ย
ไหนอะ
มันเลยตกใจเข้าไปเลย
โอ้ยพระองค์
ทำไม
ท่านเจ้าคุณพิเภกอะไม่ไม่ออกมาหรอกพะยะค่ะ
ทำไมจะไม่ออกเมื่อกี้จะออกมาอยู่แล้ว
อ่ะเรียกยังไงก็ไม่ออก
ทำไมไม่ออกเพราะอะไรทำไมไม่ออก
พระองค์ถืออะไร
หอกไงนี่หอกกบิลพัท
พระองค์ถือหอกอยู่และเจ้าคุณเรียกเจ้าคุณพิเภก
เออ ใช่
มือถือหอก
ใช่สิ
เป็นหม่อมฉันหม่อมฉันก็ไม่ออก
อ๋อ พระศรีอนุชา เจ้ากลัวหอกดอกหรือ เออเฮ้ย
อ่ะเห็นไหมเห็นไหม
อรัน
อ่ะ
เขากลัวหอกจริงเว้ย
เอ๊ะ
ฮะ
พระองค์
เอาไง
แลกศีรษะแลกศีรษะกันเถอะ
<laughs> อ๋อพระศรีอนุชา
อ่า
ถ้าเจ้ากลัวหอกไม่เป็นไร
อ่า
พี่จะเอาหอก ฝากไอ้หอกเอาไว้
<laughs> นี่ โอ้โหถึงก็ฝากไอ้หอกเลยเหรอ
ก็
นี่ฝาก
คำมันคล้องกันพอดี
อรันอรัน
เออพี่ฝากอรันเอาไว้
อรัน เออ
นี่อรัน
เออ
เดี๋ยวฝากหอกเอาไว้
พระยา ฝากหอกไว้พระยา
เออพอกูเรียกมันออกมามึงส่งหอกเลยนะ
พระยาค่ะฝากหอก
เออเออได้ได้ได้เดี๋ยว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 ไปไหน
ก็พระองค์ฝากหอกผมฉันจะเอาไปเก็บอ่ะ
เอาไปเก็บทำไม
อะ
ให้ถือเอาไว้ไม่ได้ให้เอาไปเก็บ
อ๋อให้หมอนั้นถือเหรอ
เออให้ถือเอาไว้พอได้ทีแล้วส่งหอกมาเลย
ถือไว้ อ๋อได้ได้พระยาค่ะ
เออ
ได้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 
เออเรื่องงานง่ายๆแค่นี้นะ
ได้ได้แค่เนี้ยเจ้าพระองค์ไปเรียกเถอะค่ะ
เออ
เออ
พระศรีอนุชา ออกมาหาพี่หน่อยเถอะนะ พี่นะคิดถึงเจ้า ทุกค่ำเช้า มาให้พี่กอดมาให้พี่จูบพอชื่นใจให้หายคิดถึง ออกมาเถอะนะ ออกมาเถอะนะ ออกมาอีกสินะ ส่งมานะ
ส่งสินา
ส่ง ส่งมาอีกสินะ
ส่งสินา
ส่งมาสินะ
ส่งมาสินาส่ง
ส่งมานะ ฮึบ ไอ้รัน มึงทำอะไร
ขอโทษ
มึงเอาหอกกูไปทำอะไร
พระองค์
ว่ายังไง
อย่าเรียกหม่อมฉันว่าไอ้ลัน
เรียกว่ายังไง
หม่อมฉันมีชื่อมีตระกูลไม่ใช่ชื่อไอ้ลัน
ชื่ออะไร
ทักษิณ
โอ้โห ชื่อตระกูลใหญ่ซะด้วย
เออ
นี่ไปเที่ยวประจวบนี่เห็นนี่เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
มึงเอาหอกกูไปใส่ปลอกทำไม
โอ้โหพระองค์พูดไม่น่าเป็นเจ้าเลยพูด
ทำไมอ่ะ
บ้าที่ไหนเอาไปใส่ปลอก
ก็เอาแล้วปกติเวลาเวลาหมอนเรียกใส่อะไร
ใส่ปลอก
เออแล้วนี่กูใส่ปลอกไม่ผิดเหรอ
เออ อ่าอ่า
มึงเอาปลอกออกเลย
อ๋อได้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 
อ
เรียบร้อยพะยะค่ะ
อรัน
พะยะค่ะ
ไปเลยผู้กำกับไว้เข้าแล้ว
ฮะ
ผอบอกให้ไปเลยมาทางไหนไปทางนั้นไม่ต้องแล้วเดี๋ยวกูเรียกกูเอง
ก็ได้ ได้พะยะค่ะ
มีแล้วมีทางลงไหมเนี่ย ไปเลย
ไม่มีอ่ะ กูมาทาง
เดี๋ยวกูจัดการเอง
กูมาทางไหนวะ พะยะค่ะพะยะค่ะ
ไปเลยไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว พระศรีอนุชา ออกมาหาพี่หน่อยเถอะนะ ในเมื่อเจ้ากลัวหอกไม่เป็นไร พี่จะโยนหอกเข้าลกเข้าพงไป เจ้าดูนะพี่จะโยนทิ้งไปเลย ดูนะพระศรีอนุชา หนึ่ง สอง สามฮึบ ไปแล้ว ไม่มีแล้วพระศรีอนุชาพี่โยนทิ้งไปแล้ว ข้างนี้ข้างนี้ก็ไม่มี มือนี้
ฝ่ายพิเภกผู้ภักดีโหราจารย์ เห็นองค์พระอวตารกลแต่โศกา ด้วยอาลัยในพระอนุชา รวมชีวา จึงน้อมถวายบังคมลงแถบพระบาทา แล้วกราบทูลว่าขอได้ทรงพระกรุณาแก่ข้าพระบาท ซึ่งพระอนุชาธิราชต้องสาดมาร เพราะทรงปกป้องภัยมิให้แผ้วพานข้าพระพุทธเจ้า โปรดทรงระงับดับกันแสงเศร้า บรรเทาระทม อันกบิลพัทแม้จะอุดมด้วยอิทธิเดช แต่ก็มีของวิเศษแก้พิษสง หนึ่งคือสังกรณีละดาชาติอันดำรงคงมูลค่า หนึ่งต้นตูตรีชวามีที่ภูผาชื่อสัญชีพระสัญญี หนึ่งมูลโค อุสุภราชอาจพระสุรีอยู่ที่ถ้ำนินทการ แม่หินบทยาอยู่เมืองบาดาลที่เท้ากาลนาคี ลูกหินนั้นทศสีทำขเนยหนุนเกษา แม้นได้ของครบสำรับตามตำรับว่าบ่งบอกไว้ มาบทพ่อรอยหอกชัยของอสุรี พระศรีอนุชาก็ จะรอดฟื้นคืนชีวีไม่วายปราณ
ดูก่อนกำแหงหนุมานอย่ารอช้า
เร่งไปหาสัพพยา มาให้ได้ ขอให้ท่านโปรดรีบไป ในบัดนี้
วายุบุตรน้อมเกสีรับพระราชบัญชา รีบครานครอยถอยออกมา นาทัพชัย แล้วสำแดงฤทธิไกรเหาะขึ้นไปในเมฆี รีบไปนำสัพพยามาไม่ช้าที ครั้นถึงจึงน้อมถวายวันธนีพระทรงยศ ถวายสัพพยากับศิลาบทต่อพระหัตถ์
องค์พระจักรรัตน์ก็ทรงรับสัพพยา ประทานแก่พิเภกราชโหราสินทั้งหมด
พิเภกก็น้อมรับสัพพโอสถจากพระหัตถา รีบประกอบสัพพยาไม่ช้าที บทระคนปนกันดีแล้วผอกลงตรงหอกยักษ์
พระมารก่อแพงฤทธิ์สิทธิศักดิ์เขาชักหอกมารหลุดออกจากพระชงน้ององค์พระอวตาร
ขอบพระคุณการแสดงชุดนี้ครับ รามเกียรติ์ตอนขับพิเภกพิเภกสวามิภักดิ์พุ่งหอกกบิลพัทจากกรมศิลปากรตบมือดังๆให้กับการแสดงชุดนี้ครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณการ